เยี uh. mm ่ยมไหมเยี <cel> ่ยมไหมอร่อยไหมอหามื <peace> oh, ้อเที่ยงดิสนีย์แลนด์อาหารกัดตายจริงๆเบอรสีแดงอะไรสองคนนี้คนนี้ก็กินใหญ่เลยกินเป็นตายอะไรเอาอีกโอ้โห แล้วก็อะไรนะจุ oh! ่มโยเกิร์ตจุ่มโยเกิร์ตแล้วก็กินแล้วก็กินอโอโหสโลโมให้ดูด้วยนะอร่อยมากไหมคะอร่อยพร้อมมาแล้ว We're back to heaven. We're seeing a related or guest. Let's just The hot and the cold are both so, both so intense. intense. Put them together, and just makes sense.